ยอดวิวมันบางทีก็ผ่านไง โดนโดนซับสไครต์จะจะได้เยอะ
เออร้านร้านมันจะเป็นสีทองอะ
โล่ทอง บ้าน
อันแรกมันจะเป็นพวก silver เนาะ
ส่วนใหญ่มันจะได้ อันเนี้ย ประมาณ
เอาง่ายๆไอ้คลิปใครมันมีโฆษณาเด้งอะใช้ได้เลยแสดงว่าได้ตังค์เลย อะไรเอายอดวิวอะ วิววิวด้วยเนี่ย ลงเยอะเลยเนาะ อยู่ทากาชิ อยู่สกาลิตะปะ โอ้แข็งแรง ไอสกาลิตะ เย็ด ไม่ได้ปั่นหลายวันโซนนั้นหน้า อืม หน้ากระลามตลก วันนั้นลื้อมาดู หมุนดู ระวังมันย้อนกลับมานะเฮียรอบกัดเคยได้ยินไหม เฮียกลับกลับ go back เฮีย go back อะ แยก กลับ
ครับโกบัก
สวนกลับมาเนี่ย
ฮัลโหลแล้วกลับ
แม่เราพูดถูกเขาไม่รู้เขาพูดแม่งอย่างนั้น <laughs> เฮ้ย อย่าอย่าอย่าหาพี่ปล่อยไก่นะพี่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย เอ๊ะนะผมส่งไอ้คลิปสั้นไปที่ลง TikTok ป่ะ ไอ้คลิปสั้นในวันอาทิตย์ที่ไปปั่นกัน เช็คจระบีอีฟรี รับเปลี่ยนลูกปืนเช็คลูกปืน แม่เสื้อพี่ทางที่ตัวนี้สวย แต่ที่เลือกถูก อาคุซ่า ฮานาก้าคุณฮานาก้ โนยากุซ่า เออคุณกาฮานาก้า
ขวาครับครับขวาครับ
อย่าอย่าถ่ายติ๊งต้องอ่ะ เวลาปั่นจักรยานติ๊งต้อง ระวังรถสวนเด้อ
ขวาขวา
ขวาขวารถต้อง ว่างว่างว่าง
ว่างว่างว่าง นี่มาทางนี้อ่ะเวลามาสอนนะ เป็นโต๊ะเลยนะ สองสาม สามเลยมาสอนเต็มเลย
เดี๋ยวไปเจอเจอพี่หนึ่งวันนี้นี้กูไม่รู้จะทักกันยังไงถ้าเจอคู่กันเนาะ ผมก็งงไม่รู้จะทัก
นั่นน่ะขวามือน้องไผ่
เฮ้ย
ขานักวันไปเลย
โอ้โหอุดมสมบูรณ์แท้เลยที่เนี้ย
ไปไม่เป็นแล้ว
ฮะ ตาย แม่งปลาตัวเบลเลยน่ะ
คาปากเลย
ไอช่อนด้วยนะ
หลักฐานคาปาก
เออ ผมแม่งอุดมสมบูรณ์มาที่เนี้ย
ฐานคาปากเลย
คิดว่าอยากเกิดให้รถหลังมา
รถจักรยานมาด้วย
เอาเอาไปถ่ายไปพ็อปแค่คันเดียว
เลยมาเลย
แปลกที่เหรอ อยู่เป็นอาจารย์ที่นี่อยู่แปลกที่เหรอ
ไปจังหวัด
หมา
ไอ้สัตว์
เนมปอเทือง โนโนปลูกบำรุงดินปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ย
ปอนตาโนปอนตาโน ไก่ เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตระกูลถั่วนะปอเทืองนี่ตระกูลถั่วเนาะ ตระกูลถั่วบำรุงดิน
กินได้ไหม
โนโนโน บำรุงดินปลูกต้นไม้ เป็นเป็นอะไรที่ถูกที่สุดในการบำรุงดิน
何がいい เออ กินได้
กินได้กินได้ ตามส้มตามพัพยาป๊อกป๊อก
อ๋อ
ระวังลื่นนะ ใช่เหรอให้มีถนนด้วยเหรอ
โอเค
เออ
ข้าว
โดนโดนเหล็กพอดีอ่ะ
นัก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 ลงไปไม่ได้ไหวไหม
โอ้ยสี แสงแสงได้สีสวยพี่อย่างเงี้ย
ไม่หนักไม่หนัก
ไหน
ไม่หนักเราจะ
ไหว
คอนเทนต์ ถ่าย
เอาครับ สวยงามครับต้องมาชม
ต่างประเทศเนี่ย
ช่วงเช้าๆ
เนี่ยอะไรอะไรแถวอะไรเนี่ยร้อนเท่าไหร่
อาจารย์ทาเคชิครับ กลัวแกจะหลงเนาะเคยเป็นอาจารย์อยู่ราชภัฏเลยพาแกมาดู
แกไม่เคยมาก่อนเลยเหรอไม่เคยมาดูมาก่อนเลยเหรอ
อืม โอ้ยุงเนาะ เฮ้ย ได้เหรอ ได้ <laughs> ได้แม่ยูก็บอกได้เชียวใจเย็น ฮะ
สูงชันก่อน
เกาะดีๆ เออ แม่กูเตือนเขาแล้วของเราพื้นเป็นเหล็กด้วยเนาะ แม่สองคนนี้ไซส์ฝรั่งเลยเราว่าเราตัวใหญ่แล้วชิดซ้ายเลย เฮ้ยจะไม่เนเดินลงคล่องเลยวะ Take photo
อ่า
โบกมือ
ฮัลโหล
โอเคสวยงามครับขอบคุณครับ
ถ่าย
เฮ้ยอีกทีที ผมเจองูผมผิดเหรอ งูจังเลยที่เนี่ย ตกใจเลยกำลังจะโฉบไปถ่ายใกล้ๆเลย เห็นหัวโผล่แล้ว โอ้วันนี้แดดดีสวย เนี่ยกล้องมันชอบแดดเงี้ย